สกินมังกรสวยๆ จากเกม เอช โอ เค กำลังจะเข้ามาในเกม Rov เต็มเลยครับ และถ้าใครที่ยังเล่นตัวละคร สี่ ตัวนี้ไม่เป็นได้แก่ Violet Louis เวเลส บิแจน วันนี้ผม Specheaw จะมาสอนคุณเล่นเองครับ ถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็ไปดูกันเลย ใหม่ ปรับราคาใหม่ยกแผงถูกกว่าเดิม ที่เว็บ Golden เติมเกม มีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คคูปอง และเติมไวเข้าภายใน ห้า นาที ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้ เติมดี เติมถูกทุกเกม ต้อง Golden เติมเกมเท่านั้น สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ใครที่มองหาร้านขาย ไอ ดี เกม Rov ไอ ดี สกิน rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวแน่น ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับ มาที่ตัวแรกครับกับ Violet สำหรับสกิน Violet ที่จะเข้ามา เอฟเฟกต์ก็จะมีประมาณนี้เลยครับ มาเรามาดูสกิลคร่าวๆของ Violet กันเลย passive เวลา ไวโอ ตีธรรมดาจะลด cooldown สกิลหนึ่งลง สกิลที่หนึ่ง กลิ้งไปข้างหน้า แล้วเปลี่ยนปืนเป็นบาซูก้า ยิงแรงขึ้นหนึ่งนัด สกิลที่สอง โยนระเบิด slow ใส่ศัตรู ulti ยิงบาซูก้า ยิ่งศัตรูเลือดน้อย ยิ่งแรง มาในส่วนของการ combo เลยครับ ก็จะไม่มีอะไรยุ่งยากเลยครับ ใช้สกิลหนึ่งกลิ้งยิงไปเรื่อยๆ ปาสกิลสอง slow ใส่ศัตรู แล้วก็เน้นตีธรรมดาไปเรื่อยๆ จนกว่าสกิลหนึ่งจะรี cooldown กลับมา ก็ใช้สกิลหนึ่งกลิ้งยิงสลับกับการใช้สกิลสองโยนระเบิด ส่วน ulti ก็จะเอาไว้ปิด damage นั่นเองครับ และต่อมาคือเทคนิคของ Violet เทคนิคที่หนึ่ง เช็คพุ่มด้วยสกิลหนึ่ง ปกติแล้วเวลาเราใช้สกิลหนึ่งต้องยิงใส่ศัตรูมันถึงจะล็อกเป้าให้ แต่ถ้าไม่มีเป้าหมายมันก็สามารถยิงล้มได้ครับ ซึ่งในการยิงล้มเนี่ยแหละสามารถเอามาเช็คพุ่มได้ โดยวิธีเช็คเราจะต้องเอาพลังแฝงรวยมานะครับ ให้เราสกิลหนึ่งหันไปทางพุ่ม แล้วกดตีธรรมดาหนึ่งครั้ง ถ้าเรายิงไปแล้วพลังแฝงมีเงินเด้งขึ้นมา แสดงว่ามีตัวอยู่ในพุ่มนั่นเองครับ เทคนิคที่สอง ยิงนอกระยะสกิล ตามขอบวงสกิลของ Violet จริงๆแล้วมันสามารถยิงได้เกินระยะหมดเลยครับ ทั้งสกิลหนึ่ง สกิลสอง สกิลสาม สกิลหนึ่งเราสามารถยิงเกินนอกวงได้แบบนี้เลยครับ เราไม่จำเป็นต้องเอาตัวเข้าไปอยู่ในวงสกิลเพื่อยิงก็ได้ครับ ยิงขอบขอบสกิลก็ได้ สกิลสองกับ ulti ก็ทำได้ครับ เทคนิคที่สาม กลิ้งด้านข้าง อันนี้ถือว่าเป็นเทคนิคไหมไม่รู้ แต่เวลา fight เราไม่ควรกลิ้งหน้าเข้าไปนะครับ เพราะมีโอกาสโดนล้วงง่ายมาก ให้เราพยายามกลิ้งขนานกับด้านข้างไว้ แล้วยิงนอกระยะสกิลหนึ่งตามเทคนิคแรก จะทำให้โดนล้วงยากมากๆครับ และตัวที่สอง ลูอี้ สำหรับสกิลลูอี้ที่จะเข้ามา เอฟเฟกต์ก็มีประมาณนี้เลยครับ มา มาดู skill คร่าวๆของลูอี้กันเลย passive เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้ตัวเอง และเพื่อนที่อยู่ใกล้ที่สุด skill หนึ่งสร้างพื้นเวท รอบแรกจะเป็นการใบ้ศัตรู รอบที่สองจะเป็นการยกศัตรูให้ถอยหลังออกไป skill สองเปิดวง warp กลับบ่อ ทั้งลูอี้และเพื่อนในทีมสามารถเข้าบ่อเพื่อ warp กลับบ้านได้ เวลาถึงบ่อเนี่ยเลือดและ mana จะเต็มทันทีเลยครับ ulti เปิดวง warp ไม่ว่าเพื่อนในทีมเราจะอยู่ตรงไหน ถ้าเปิดวงของลูอี้จะสามารถ warp มาที่วง skill ได้ทันที ก็คือว่าถ้าเปิด ulti เมื่อไหร่ก็พร้อมบวก และต่อมาเรามาดูการ combo ของลูอี้กันบ้าง สำหรับลูอี้จะไม่มี combo นะครับ จะเป็นการใช้ skill support เพื่อนมากกว่า เริ่มจากการใช้ skill หนึ่งใบ้ศัตรู แล้วใช้ skill หนึ่งอีกครั้งเพื่อยกศัตรูทำจังหวะให้เพื่อน ส่วน skill สองเนี่ยก็เอาไว้ใช้พาเพื่อน warp กลับบ่อ ต้องวางในจุดที่มันดีๆนะครับ เพราะไม่งั้นเพื่อนจะไม่ได้กลับบ่อ เวลาที่เราจะเปิด fight เนี่ยก็ให้ใช้ ulti ควรเลือกจุดวาง ulti ให้ดีๆ ไม่ควรวางในจุดที่เสี่ยง เพราะถ้าเพื่อนเรา warp มาอาจจะโดนลุมตายได้ครับ หลักๆลูอี้ก็พยายามใช้ skill หนึ่งใบ้ศัตรูแล้วก็ stun ศัตรูให้เพื่อนนั่นเองครับ มาต่อกันที่เทคนิคของลูอี้ เทคนิคที่ หนึ่ง เติมเลือดแล้ว fight ต่อ วิธีนี้สามารถใช้ได้กับทุกคนในทีมเลยครับ ปกติถ้าลูอี้เปิดบ่อให้กลับบ้าน พร้อมกับวง ulti เราจะกลับบ้านกันก่อนแล้วค่อยกด warp มา ซึ่งมันก็จะช้ามากครับ อาจจะไม่ทัน fight ได้เลย ให้ลองเทคนิคนี้ ก็คือตอนที่ลูอี้วางบ่อกลับบ้าน พร้อมกับ ulti ตอนที่บ่อใกล้จะหมดให้เรากดปุ่ม warp ของลูอี้รอไว้ได้เลยครับ มันจะเติมเลือดให้เราที่บ่อ แล้ว warp กลับมาที่วงอย่างรวดเร็ว ก็จะเป็นเทคนิคที่ดีมากๆครับทำให้เราได้เลือดและ mana แล้วก็กลับมาใน fight ได้อย่างรวดเร็ว เทคนิคที่ สอง แอบดันป้อม เทคนิคนี้ไม่ว่าจะใน rank หรือในแข่งเขาก็ใช้กันบ่อยอยู่ครับ ก็คือให้ลูอี้แอบเดินไปหน้าป้อมศัตรู แล้วกด ulti เรียกเพื่อนมาตีป้อม แล้ววางบ่อพาเพื่อนกลับบ้าน ก็เป็นเทคนิคที่ค่อนข้างเกรียนใช้ได้เลยครับ เทคนิคที่ สาม ซ่อนวง warp skill ที่ สอง ที่พาเพื่อนกลับบ่อของลูอี้เราไม่ควรวางไว้ใกล้ศัตรู หรือวางไว้ในที่โล่งแจ้งนะครับ เพราะมีโอกาสที่ศัตรูจะมาลุมเราก่อนที่เราจะ warp ได้ เทคนิคนี้ก็คือวางบ่อไว้ใกล้ๆคือกำแพง ให้วงบ่อโผล่ออกมานิดนึง นอกจากจะ safe แล้วศัตรูจะมองเห็นได้ยากขึ้นด้วยครับ และตัวต่อมาเวเลสสำหรับ skin เวเลสที่จะเข้ามาเอฟเฟกก็มีประมาณนี้เลยครับ มาเรามาดู skill คร่าวๆของเวเลสกันเลย passive เวเลสจะมีอยู่ สี่ stack สามารถเก็บได้จากการตีธรรมดา หรือใช้ skill หนึ่งกับ สอง เวลาเก็บครบ สี่ stack จะปั่นทำ damage รอบตัว แล้วก็ดูดเลือดด้วย skill หนึ่งใช้โซ่โจมตีไปด้านหน้า สอง เส้น ถ้าโดนปลาย skill จะ stun ศัตรู skill ที่ สอง ดึงโซ่ไปกระตุก ถ้าศัตรูอยู่ใกล้จะกระตุกออก ถ้าศัตรูอยู่ไกลจะดึงเข้ามา stun ulti กระโดดเข้าไปย่ำกระหม่อมเป็นความเสียหายจริง ถ้าศัตรูเลือดเหลือน้อย skill นี้จะแรงขึ้นด้วยครับและต่อมาเรามาดูการ combo ของเวเลสกันบ้าง combo ที่ หนึ่ง combo basic ถึงแม้ว่า ulti จะแรงตอนที่ศัตรูเลือดน้อย แต่เราสามารถใช้ ulti ก่อนเพื่อทำให้ skill แรงขึ้นได้ครับ จะใช้ได้ในกรณีที่จะ burst ตัวบางให้ตายภายในชุดเดียว เริ่มจากการใช้ ulti แล้วใช้ skill สองให้โดนศัตรู แล้วใช้ skill หนึ่งหลังจากนั้นมันก็จะติด passive ทันทีครับ และ combo ที่ สอง combo เลี้ยง passive จะใช้ในกรณีที่เจอศัตรูตัวถึก เริ่มจากการตีธรรมดา หนึ่ง ที skill สอง แล้วตีธรรมดาอีก หนึ่ง ที passive ก็จะติดแล้วครับ ตามด้วยตีธรรมดา หนึ่ง ที skill หนึ่ง ตีธรรมดาอีก หนึ่ง ที passive ก็จะมาอีกรอบ แล้วก็ใช้ skill วนแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ส่วน ulti เนี่ยจะเอาไว้ใช้ปิด damage ตอนจบ และต่อมาคือเทคนิคของเวเลสครับ เทคนิคที่ หนึ่ง ไม่ควรใช้ skill auto เวเลสเป็นตัวที่ต้องใช้ความแม่นยำสูงมากครับ ไม่ว่าจะเป็น skill ไหนก็ควรจะเล็ง skill ไว้ นอกจากว่าเราจะดักพุ่มศัตรู อันนี้สามารถใช้ skill auto ได้เลยครับ แต่ถ้าในจังหวะที่ fight นัวๆเนี่ย เราควรจะลาก skill ด้วยครับ และตัวสุดท้ายบิแจนสำหรับ skin บิแจนที่จะเข้ามาเอฟเฟกก็มีประมาณนี้เลยครับ เรามาดู skill คร่าวๆของบิแจนกันเลย passive ทุกๆ หก วิ การโจมตีปกติจะสร้างโบนัสความเสียหายกายภาพ พร้อมฟื้นฟูเลือด skill หนึ่ง พุ่งไปยกศัตรู ตรงจุดปลาย skill จะทำให้ศัตรูลอยขึ้น หนึ่ง วินาที skill สอง พุ่งโจมตี สาม ครั้ง แต่ละครั้งจะแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และศัตรูจะ slow สามสิบเปอร์เซ็นต์ ulti ขี่จิ้งจกยักษ์วิ่งไปด้านหน้า สิบสอง วิ ความเร็วจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าชนศัตรูจะทำให้ลอยขึ้น หนึ่ง วินาที และลดเกราะศัตรู สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อมาเรามาดู combo กันบ้างครับ สำหรับบิแจนก็จะเป็น combo ที่เอาไว้เล่นโซโล่ได้ครับ ในกรณีที่ไม่มีเพื่อนขี่หลังมา เริ่มจากการเปิดด้วย ulti เมื่อใกล้จะถึงตัวศัตรูให้เรากระโดดลง แต่ต้องกะระยะ skill หนึ่งให้ดีนะครับ แล้วก็ใช้ skill หนึ่งเข้าไปยกต่อ ตีธรรมดาหนึ่งที ตามด้วย skill สองสลับกับการตีธรรมดา และต่อมาก็คือเทคนิคของบีแจน เทคนิคที่หนึ่ง ulti ข้ามกำแพง เอาไว้ใช้ในกรณีที่จะหนีแต่ไม่มี skill หนึ่งข้ามคืนนะครับ ตอนที่เราขี่จิ้งจกยักษ์เนี่ย มันจะสามารถกระโดดลงได้ ซึ่งมันก็จะกระโดดข้ามกำแพงได้ด้วย ให้เรากะระยะดีๆ ตอนที่ใกล้จะถึงกำแพง แล้วกดข้ามแบบนี้เลยครับเทคนิคที่สอง skill บวก flicker เวลาที่เรา fight ได้เปรียบเนี่ย แล้วศัตรูกำลังจะหนี skill หนึ่งของเราจะตามไปไม่ถึง เราสามารถใช้ skill ร่วมกับ flicker ได้ครับ โดยการกด skill หนึ่งตามด้วย flicker ทันที จะเป็นการเพิ่มระยะ skill หนึ่งและยังมีอีกกรณีหนึ่งครับ ถ้าศัตรูยืนประชิดตัวเราเนี่ย แล้วเราอยากจะใช้ skill หนึ่งยกศัตรู ให้เราเล็ง skill หนึ่งไปด้านหลัง แล้ว flicker กลับมา skill หนึ่งของเราจะยกตรงจุดที่เรายืนเลยครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นเทคนิคลับเลยนะอันนี้เทคนิคที่สาม Cancel Animation การตีธรรมดาของบิแจนมันช้ามากๆครับ เทคนิคนี้ก็คือเราจะตีธรรมดาสลับกับการใช้ skill สอง จะทำให้บิแจนตีได้เร็วขึ้นครับ แล้วก็จะมี damage มากขึ้นด้วย เป็นไงกันบ้างครับกับการสอนในครั้งนี้ ง่ายๆ แต่เข้าใจได้ ยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่ดูจนมาถึงตอนนี้ ก็ฝากคอมเมนต์คำว่าเคฟเย็นให้ด้วยครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Specheaw ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ